สวยงามนะคะเขา5แต้มเรา6แต้มแสนแตกนะคะ บวกเข้ามาใน user ของพลอยแล้วตอนนี้นะคะ โอ้โห ปังยามเมื่อลมโชยมานะคะ ทุกคนรู้สึกว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยมากเลยนะคะ ยิ่งมีตัวช่วยดีๆแบบนี้นะ ชื่อว่าสูตร King Bar นะคะ ตัวใหม่เลยนะนี่มีห้องให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้พลอยจะเล่นไปที่ห้อง10นะคะ ทุกคนมาดูกันนะ วันนี้พลอยพกทุนมาไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่นะคะอ่ะรอบแรกไม้แรกเขาบอกให้ลงไปเลยที่ฝั่งน้ำเงินนะคะ อัตราชนะ 85% พลอยก็ลงไปเลยนะคะ ลงแบบน้อยๆก่อน 1,000 บาทนะคะ แล้วมาดูกันว่าวันนี้พลอยจะบวกไปที่เท่าไหร่นะคะ ห้ามพลาดนะ ใครที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วดูคลิปนี้ให้จบนะคะ รับรองว่าตอนท้ายแล้วคุณจะสามารถสร้างกำไรได้แบบพลอยอย่างแน่นอนเลยค่ะ ไม่มีผิดหวังนะอะยังไงเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าไม้นี้จะเป็นยังไงจิบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะอะยังไงเอ่ยตอนนี้นะคะ โอ้โห เราจั่วบอร์ดมาอะเปิดก้าวหลังมาสวยงามนะคะ ไม้แรกนะบวกมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ 1,000 บาทนะคะ เห็นไหมคะทำยังไงกด win ขึ้น King Bar ไปเลยค่ะ ตอนนี้บันทึกสถิติให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่กด win นะคะอ่ะไม้นี้ลงไปที่ฝั่งแดง banker เนาะเราก็ลงไปเลยค่ะ แบบจัดหนักจัดเต็มแบบไม่ต้องมีกักกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าสูตรตัวนี้นะคะ ใครที่ได้ไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่านะคะทางนี้ทางนั้นเนี่ยบาคาร่าไม่ได้ออกมาให้ใครเป็นผู้ชนะนะคะ แต่เราจะเล่นยังไงเนี่ยไม่ให้เป็นผู้แพ้มาเลยค่ะ คุณมาเจอคลิปพลอยแล้วนะคะ วันนี้พลอยมีสูตรตัวนี้มาแนะนำนะคะอ่ะเปิด 7 มานะคะ สวยงาม 7 แต้มสวยงามนะคะ ตอนนี้นะ บอกเลยว่าปังนะคะ บวกเข้ามาใน user อีกแล้วตอนนี้ 1,400 บาทนะคะ กด win ขึ้น King Bar ไปเลยนะ ตอนนี้2ไม้ติดๆแล้วนะคะการคำนวณของสูตรของพลอยตัวนี้นะคะ มันคำนวณแบบ real time นะคะ เพราะว่ามันเจาะเข้าหลังบ้านคาสิโนนะคะ แฮกออกมาเป็นไม้ต่อไม้เลย ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าสูตรตัวนี้มันจะช่วยให้คุณสร้างกำไรได้อย่างแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะ เพียงแค่รูดโทรศัพท์นะคะ จะเล่นเครื่องเดียวนะ หรือว่าจะเล่น 2 เครื่องแบบพลอยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เจาะข้อมูลออกมาได้แบบ 100% เลยนะคะ มีความแม่นยำแบบมืออาชีพนะอ่ะเห็นไหมเขาจั่วโก้งมาเรา7แต้มสวยงามนะคะ บอกแล้วว่ามันปังมากจริงๆนะทุกคน ตอนนี้บวกเข้ามาใน user พลอยอีกแล้วค่ะ 4,750 บาท สวยงามนะเห็นไหมตอนนี้เป็น 12,000 กว่าบาทแล้วนะคะ เพียงแค่ 3 ไม้นะทุกคน ตอนนี้พลอยเล่นมาแค่ 3 ไม้นะพลอยบวกมาหมื่นกว่าแล้วนะคะอ่ะไม้นี้ก็ลงไปเลยที่ฝั่งน้ำเงิน 10,000 บาทนะคะอ่ะมีฟังก์ชันคู่ออกด้วยนะคะพลอยลงไปสัก 500 เบาๆดีกว่านะคะ ฟังก์ชันคู่คืออะไรนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณจะไม่เคยเห็นหน้าตาสูตรแบบนี้ที่ไหนอย่างแน่นอนนะคะ แตกต่างจากตรงอื่นยังไงนะคะ มันมีฟังก์ชันเสริมค่ะอ่ะเรา7แต้มนะคะ สวยงามนะ ฟังก์ชันเสริมคืออะไรนะคะ ฟังก์ชันเสริมก็คือไพ่คู่ไพ่เสมอไพ่ป๊อกนะคะ เห็นไหมบวกเข้ามาใน user อีกแล้วนะ 9,500 บาทนะคะ เห็นไหมว่าสูตรมันดีจริงๆ ตอนนี้ 4 ไม้แล้วทุกคนขาเห็นไหมคะว่าไม่กี่นาทีพลอยก็สามารถสร้างกำไรมาตอนนี้ 20,000 กว่าบาทแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โห ปังมากจริงๆจ้ะอ่ะรอบนี้ลงไปที่ฝั่งแดงนะทุกคน 20,000 บาทนะอ่ะมีฟังก์ชันเสมอว่ะทุกคนเราลงฟังก์ชันเสมอไปนะคะสัก500 บาทไม่เสียหายอะไรนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะกับสูตรของพลอยตัวนี้นะคะ อัตราชนะ 97% เลยนะคะ ต้องเลือกห้องให้ตรงกันด้วยนะทุกคน โอ้โหเขาเปิดหน้า9มาว่ะ กลัวจะอ่ะโอเคเขาลดแต้ม3แต้มเราเปิด9หลังมาสวยงามนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยจริงๆนะคะ ตอนนี้นะบอกแล้วว่าสุดยอด บวกเข้ามาใน user อีกแล้ว 18,500 บาทนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนอ่ะทำยังไงกด win ขึ้น King Bar ไปตอนนี้ 5 ไม้ติดๆแล้วทุกคนค่ะเห็นไหมว่ามันปังมากจริงๆ ถ้าสูตรตัวอื่นเนี่ยเข้าแค่ไม้2ไม้แต่ของพลอยตอนนี้นะคะ เล่นให้ดูกันแบบ real time เลยนะ ตอนนี้ 5 ไม้ติดๆแล้วนะคะอ่ะลงไปสัก 30,000 บาท โอ้โห ลงไม่ทันนะ ลงไปได้แค่ 20,000 ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะโอเคนะคะ มารอลุ้นไพ่กันสักหน่อยดีกว่าค่ะทุกคน โอเค ปอก9สวยงามเลยนะคะ เรียบร้อยนะ บวกเข้ามาใน user อีกแล้ว 19,000 บาททุกคนค่ะ กด win ขึ้น King Bar ไปแบบนี้นะคะบวกเข้ามาใน user อีกแล้ว 50,000 กว่าบาทนะคะ นี่เห็นไหมเพียง 5 ไม้ก็บวกเข้ามาแล้ว 50,000 บาทนะคะ ทุกคนมาดูกันนะอ่ะพอจะลงไปเลยไม้สุดท้าย 40,000 บาทอ่ะหรือว่าจะลงสักอีกอ่ะตอนนี้ลงเดิมพันไปแล้ว 40,000 บาทนะคะ เดี๋ยวพลอยลงอีก 10,000 เป็น 50,000 บาทนะคะ มาดูกันว่าวันนี้พลอยจะแสนแตกหรือเปล่านะคะ เราบวกมาเยอะขนาดนี้นะคะ ที่สำคัญเราต้องมีเว็บตรงที่เชื่อถือได้ด้วยนะคะ ทุกคนใครอยากได้เว็บตรงที่เชื่อถือได้ฝากถอนง่ายแบบพลอยมาเล่นกับพลอยได้เลยค่ะ ทุกคนอ่ะตอนนี้โอ้โห สวยงามนะคะเขา5แต้มเรา6แต้มแสนแตกนะคะ บวกเข้ามาใน user ของพลอยแล้วตอนนี้นะคะ โอ้โหปังมากจริงๆเลยนะคะ 7 ไม้นะคะ ทุน 5,000 บาทบวกมา 16,850 บาทนะคะ ใครอยากได้สูตรตัวนี้นะคะ add ไลน์พลอยมาได้เลยหรือว่าจะทักเพจนี้มาก็ได้นะคะ add ไลน์พลอยมาที่ @ploy88 เลยจ้า 9 สวยงามเลยนะคะ เรียบร้อยนะ บวกเข้ามาใน user อีกแล้ว 19,000 ยามเมื่อลมโชยมานะคะ ทุกคนรู้สึกว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยมากเลยนะคะ ยิ่งมีตัวช่วยดีๆแบบนี้นะ ชื่อว่าสูตร King Bar นะคะ ตัวใหม่เลยนะนี่มีห้องให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้พลอยจะเล่นไปที่ห้อง 10 นะคะ ทุกคนมาดูกันนะ วันนี้พลอยพกทุนมาไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่นะคะอ่ะรอบแรกไม้แรกเขาบอกให้ลงไปเลยที่ฝั่งน้ำเงินนะคะ อัตราชนะ 85% พลอยก็ลงไปเลยนะคะ ลงแบบน้อยๆก่อน 1,000 บาทนะคะ แล้วมาดูกันว่าวันนี้พลอยจะบวกไปที่เท่าไหร่นะคะ ห้ามพลาดนะ ใครที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วดูคลิปนี้ให้จบนะคะ รับรองว่าตอนท้ายแล้วคุณจะสามารถสร้างกำไรได้แบบพลอยอย่างแน่นอนเลยค่ะ ไม่มีผิดหวังนะอะยังไงเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าไม้นี้จะเป็นยังไงจิบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะอะยังไงเอ่ยตอนนี้นะคะ โอ้โห เราจั่วบอร์ดมาอ่ะเปิดก้าวหลังมาสวยงามนะคะ ไม้แรกนะบวกมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ 1,000 บาทนะคะ เห็นไหมคะทำยังไงกด win ขึ้น King Bar ไปเลยค่ะ ตอนนี้บันทึกสถิติให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่กด win นะคะอ่ะไม้นี้ลงไปที่ฝั่งแดง banker เนาะเราก็ลงไปเลยค่ะ แบบจัดหนักจัดเต็มแบบไม่ต้องมีกักกันเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าสูตรตัวนี้นะคะ ใครที่ได้ไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่านะคะทางนี้ทางนั้นเนี่ยบาคาร่าไม่ได้ออกมาให้ใครเป็นผู้ชนะนะคะ แต่เราจะเล่นยังไงเนี่ยไม่ให้เป็นผู้แพ้มาเลยค่ะ คุณมาเจอคลิปพลอยแล้วนะคะ วันนี้พลอยมีสูตรตัวนี้มาแนะนำนะคะอ่ะเปิด 7 มานะคะ สวยงาม 7 แต้มสวยงามนะคะ ตอนนี้นะบอกเลยว่าปังนะคะ บวกเข้ามาใน user อีกแล้วตอนนี้ 1,400 บาทนะคะ กด win ขึ้น King Bar ไปเลยนะ ตอนนี้ 2 ไม้ติดๆแล้วนี่ค่ะ การคำนวณของสูตรของพลอยตัวนี้นะคะ มันคำนวณแบบ real time นะคะ เพราะว่ามันเจาะเข้าหลังบ้านคาสิโนนะคะ แฮกออกมาเป็นไม้ต่อไม้เลย ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าสูตรตัวนี้มันจะช่วยให้คุณสร้างกำไรได้อย่างแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะ เพียงแค่รูดโทรศัพท์นะคะ จะเล่นเครื่องเดียวนะ หรือว่าจะเล่น 2 เครื่องแบบพลอยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เจาะข้อมูลออกมาได้แบบ 100% เลยนะคะ มีความแม่นยำแบบมืออาชีพนะอ่ะเห็นไหมเขาจั่วโก้งมาเรา7แต้มสวยงามนะคะ บอกแล้วว่ามันปังมากจริงๆนะทุกคน ตอนนี้บวกเข้ามาใน user พลอยอีกแล้วค่ะ 4,750 บาท สวยงามนะเห็นไหมตอนนี้เป็น 12,000 กว่าบาทแล้วนะคะ เพียงแค่ 3 ไม้นะทุกคน ตอนนี้พลอยเล่นมาแค่ 3 ไม้นะพลอยบวกมาหมื่นกว่าแล้วนะคะอ่ะไม้นี้ก็ลงไปเลยที่ฝั่งน้ำเงิน 10,000 บาทนะคะอ่ะมีฟังก์ชันคู่ออกด้วยนะคะพลอยลงไปสัก 500 เบาๆดีกว่านะคะ ฟังก์ชันคู่คืออะไรนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณจะไม่เคยเห็นหน้าตาสูตรแบบนี้ที่ไหนอย่างแน่นอนนะคะ แตกต่างจากตรงอื่นยังไงนะคะ มันมีฟังก์ชันเสริมค่ะอ่ะเรา7แต้มนะคะ สวยงามนะ ฟังก์ชันเสริมคืออะไรนะคะ ฟังก์ชันเสริมก็คือไพ่คู่ไพ่เสมอไพ่ป๊อกนะคะ เห็นไหมบวกเข้ามาใน user อีกแล้วนะ 9,500 บาทนะคะ เห็นไหมว่าสูตรมันดีจริงๆ ตอนนี้ 4 ไม้แล้วทุกคนคะเห็นไหมคะว่าไม่กี่นาทีพลอยก็สามารถสร้างกำไรมาตอนนี้ 20,000 กว่าบาทแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โหปังมากจริงๆจ้ะอ่ะรอบนี้ลงไปที่ฝั่งแดงนะทุกคน 20,000 บาทนะอ่ะมีฟังก์ชันเสมอว่ะทุกคนเราลงฟังก์ชันเสมอไปนะคะสัก500 บาทไม่เสียหายอะไรนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะกับสูตรของพลอยตัวนี้นะคะ อัตราชนะ 97% เลยนะคะ ต้องเลือกห้องให้ตรงกันด้วยนะทุกคน โอ้โหเขาเปิดหน้า9มาว่ะ กลัวจะอ่ะโอเคเขาลดแต้ม3แต้มเราเปิด9หลังมาสวยงามนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยจริงๆนะคะ ตอนนี้นะบอกแล้วว่าสุดยอด บวกเข้ามาใน user อีกแล้ว 18,500 บาทนะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนอ่ะทำยังไงกด win ขึ้น King Bar ไปตอนนี้ 5 ไม้ติดๆแล้วทุกคนค่ะเห็นไหมว่ามันปังมากจริงๆ ถ้าสูตรตัวอื่นเนี่ยเข้าแค่ไม้2ไม้แต่ของพลอยตอนนี้นะคะ เล่นให้ดูกันแบบ real time เลยนะ ตอนนี้ 5 ไม้ติดๆแล้วนะคะอ่ะลงไปสัก 30,000 บาท โอ้โห ลงไม่ทันนะ ลงไปได้แค่ 20,000 ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะอ่ะโอเคนะคะ มารอลุ้นไพ่กันสักหน่อยดีกว่าค่ะทุกคน โอเค ปอก9สวยงามเลยนะคะ เรียบร้อยนะ บวกเข้ามาใน user อีกแล้ว 19,000 บาททุกคนค่ะ กด win ขึ้น King Bar ไปแบบนี้นะคะบวกเข้ามาใน user อีกแล้ว 50,000 กว่าบาทนะคะ นี่เห็นไหมเพียง 5 ไม้ก็บวกเข้ามาแล้ว 50,000 บาทนะคะ ทุกคนมาดูกันนะอ่ะพอจะลงไปเลยไม้สุดท้าย 40,000 บาทอ่ะหรือว่าจะลงสักอีก อ่ะตอนนี้ลงเดิมพันไปแล้ว 40,000 บาทนะคะ เดี๋ยวพลอยลงอีก 10,000 เป็น 50,000 บาทนะคะ มาดูกันว่าวันนี้พลอยจะแสนแตกหรือเปล่านะคะ เราบวกมาเยอะขนาดนี้นะคะ ที่สำคัญเราต้องมีเว็บตรงที่เชื่อถือได้ด้วยนะคะ ทุกคนใครอยากได้เว็บตรงที่เชื่อถือได้ฝากถอนง่ายแบบพลอยมาเล่นกับพลอยได้เลยค่ะ ทุกคนอ่ะตอนนี้โอ้โห สวยงามนะคะเขา5แต้มเรา6แต้มแสนแตกนะคะ บวกเข้ามาใน user ของพลอยแล้วตอนนี้นะคะ โอ้โห ปังมากจริงๆเลยนะคะ 7 ไม้นะคะ ทุน 5,000 บาทบวกมา 16,850 บาทนะคะ ใครอยากได้สูตรตัวนี้นะคะ แอดไลน์พลอยมาได้เลยหรือว่าจะทักเพจนี้มาก็ได้นะคะ แอดไลน์พลอยมาที่ @ploy88 เลยจ้า